ก่อนที่เราจะดูรีวิวกันนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดที่เกิดเดือนมกราคมนี้ นะครับ นะฮะมี3โปรโมชั่นหลักให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันนะฮะโปรโมชั่นแรกนะครับซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด 400 บาท โปรโมชั่นที่2นะครับซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด 700 บาท โปรโมชั่นที่3นะครับซื้อครบ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด 1,500 บาทนะครับนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์ในการเดือนเกิดนี้นะครับก็คือ ถ่ายหน้าบัตรประชาชนมานะครับให้เห็นรูปหน้าบัตรกับ เดือนเกิดนะครับกับวันเกิดของท่านนะว่าโอเคเกิดเดือนมกราจริงๆนะครับสำหรับบีบีกันนะถ้าเป็นแบงก์กันนะครับก็คือถ่ายรูปเต็มหน้าบัตรมาเลยนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องทำใบซื้อให้พวกท่านอยู่แล้ว นะครับเพื่อที่จะไม่ได้มีจะได้ทำใบซื้อให้ท่านได้ไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้เกิดเดือนนี้ก็อย่าน้อยใจไปนะครับเราก็มีโปรโมชั่นให้พวกท่านเหมือนกัน นะครับผมเมื่อทุกท่านซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลด 200 บาทนะครับผมนะก็นั่นแหละครับมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ไม่ได้เกิดในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่น 200 เนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับ นะเพราะว่าท่านได้สิทธิ์เดือนเกิดไปแล้วเนาะเข้าใจกันนะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับผมโปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงวันที่ 31 มกราคม นะครับผมนะ โอเคครับก็ใครที่เกิดเดือนนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับผม Happy Birthday กันล่วงหน้ากันไปเลยโอเคครับ ต่อไปก็ชมรีวิวกันได้เลยครับผม
โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army R601 ตัว Standard Version นะครับ นะเป็นตัว Standard Version นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ก็ในความที่เป็นตัว Standard Version นะครับ ถามว่าทำไมผมถึง เพราะว่าบางทีอ่ะไอ้รุ่นเนี้ย ถ้าเป็นตัว Standard Version อ่ะ เราจะแทบจะแยกไอ้กับตัว CNC Version ไม่ออกนะครับ แยกด้วยวิธีการเดี๋ยวผมสอนให้ดูนะครับ จริงๆมันก็ดูยากอยู่นะ ดูผ่านรูปหรือผ่านคลิป ยากอยู่นะครับ ก็ อ่ะให้ดูก่อนตัวนี้เปิดราคาก่อนนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่รอยน้อยมากนะครับ สวยด้วย ตัวนี้เปิดราคาที่ 2,700 บาท พร้อมเล่นก็ 3,000 บาท ฟรีค่าส่งนะครับ ก็อยากจะให้ดูก่อนนะ มาดูกัน ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายหลังตัวก๊อก26นะ ไม่รู้คลิปไหนรันเสร็จก่อน ก็นั่นคือซิลิโคนหมดแล้วนะครับ แต่ผมจะ test ให้ดูแต่มันยังมีสารหล่อลื่นอยู่บ้างผมก็ จะไม่ยุ่งอะไรมากนะตัวปืนแล้วก็ไม่คู่มือตัวปืน magazine นะครับ นะอ่ะ ให้ดูกันนะครับ สภาพภายนอกงามโคตร สียังไม่ลอกเลย สวยมากนะครับ สวยโคตรๆเลยนะโลโก้ทาลงทารันอยู่ครบนะครับ ไม่ลอก ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกศูนย์หลังธรรมดานะครับ นะสวยมากเลย แล้วดูระบบกัน save กด save ใช้ได้นะครับ ระบบร้อยอ่ะรอยภายนอกไม่มีมาดูรอย magazine นะครับ magazine ก็มีก็จึงหนึ่ง โอ้สวย รอยถ้าไม่มีว่ะรอยขูดนิดนึงนะครับตูดแม็กมีรอยบุบนิดนึงนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับปืนสวยอยู่ แล้วก็ถ้าจะฉีดซิลิโคนนะด้วยความซิลิโคนหมดน่าจะถึงวันที่ผมลงคลิป วันที่ผมลงคลิปเนี่ยแหละก็สั่งไปประมาณ2วันแล้วแม่งส่งช้า นะครับก็สั่งเผื่อวันที่ต้องถ่ายนะเพราะว่าถ่ายวันที่เช็คสภาพอากาศแล้วว่ามันไม่หนาวเกินไปนะถ้าหนาวเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยถ่ายคลิปแล้วมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าแรงดันไม่พอ <laughs> นะครับอากาศเย็นปืนเพี้ยนนะ อ่ะถ้าฉีดซิลิโคนแล้วฉีดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับแม็กนะเดี๋ยววันที่ลงคลิปน่าจะเดี๋ยวได้ถอดล้างกันใหม่นะครับอ่ะดูข้างในเจ้าตัวนี้กัน นะครับ ตัว Standard Version นะครับถ้าผมจะให้ดู เวลาท่านไปหาซื้อมือสองตามกลุ่มจริงๆแม่งก็ดูยากมากนะเพราะบางคนไม่ได้เก็บกล่องไว้ถ้ากล่องเราจะสังเกตหน้ากล่องได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นิดนึงให้มันเด่นนะครับแต่ผมก็จำได้ว่ามีอะไรแต่ผมต้องดูเทียบจากในที่ผมต้องดูรีวิวทีนึงผมก็จำไม่ได้ นะครับเพราะว่าข้อมูลมันเมมเต็มนะครับก็ถ้านึกอะไรไม่ออก Google นะครับ ไปเปิดคลิปดูย้อนเก่าเว็บ YouTube เปิดดูย้อนหลังคลิปตัวเองนะครับแล้วก็เช็คโดยละเอียดจากรูปภาพนะครับอ่ะสภาพภายในยังใหม่อยู่นกก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ข้างในก็ถือว่า ยิงน้อยนะไม่มีรอยถลอกใดๆเลยนะครับ นะไม่มีรอยถลอกแล้วก็ถูไปดำคือดำจริงดำสนิทเลยไม่มีรอยถลอกนะครับมีก็เล็กน้อยถือว่าสภาพดีมากนะครับซื้อกับผมไว้ใจได้ครับผมเช็คสภาพแล้วทุกตัวต้องผ่าน QC โดยผมเองนะครับแต่จะตอบช้านะขออภัยนะครับโอ้โหพังหลังเริ่มตอบช้านะขออภัยนะฮะงานยุ่งจริงนะครับ โอ้งานเยอะนะฮะงานซ่อมนะเดี๋ยวต้องหาคนช่วยแล้วละมั้งเนี่ย ช่วยชั่วคราวนะครับไม่ไหวเหนื่อยเกินอ่ะวิธีการถอดนะครับก็คือดันไปออกหน้าแบบนี้แล้วขันออก หมุนก็หาตัวนะครับถ้าเราหันสไลด์ออกทางขวามือนะครับถ้าปากกระบอกออกขวามือจะหมุนก็หาตัวแบบนี้ นะครับปุ๊บมันก็หลุดแล้ว นะครับ ถอด อันนี้ข้างในเดิมทุกอย่างเดิมสนิทเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสวยนะมันสวยอยู่นะครับแต่มีรอยมาบ้างอะไรมาบ้างก็ต้องล้างกันใหม่ทีเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยแห้งสนิทเลยนะเนี่ยอันนี้คือแห้งสนิทเลยนะ เดี๋ยวตอน test ยิงเดี๋ยวผมเอาไอ้ผมมีซิลิเขาเรียกว่าอะไรนะ ซิลิโคนกระป๋องเล็กอ่ะ ผมมีของ Ultra Force นี่หว่านะครับไอ้กระป๋องเล็กนั้นมัน170นะของ Ultra Force มีมาขายแล้วลืมโปรโมท ลืมของ Ultra Force มีนี่หว่าไม่ได้หยิบมาขออภัยนะครับ มีของ Ultra Force ลืมโปรโมทเลยอันนั้นกระป๋องละ170กระป๋องละจะประมาณเท่านี้ นะครับจะเล็กกว่านี้นิดนึงแล้วแต่เป็นของ Ultra Force นะครับเอ้ยลืมสนิทเลย ไม่เป็นไร <laughs> ลืมนะครับ ของในร้านบางทีมันเยอะเกินบางทีช่างก็ลืมเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ใส่กลับเข้าไป นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวก็รอไอ้กระป๋องใหญ่มาเดี๋ยวผมค่อยล้างหรือไม่ก็รอใช้กระป๋องเล็กล้างไปเลยนะครับลืมนะถ้าจะเดินไปหยิบไกลโต๊ะทำงานกับโต๊ะที่ผมใช้ถ่ายคลิปอยู่ คนละฟากของบ้านนะครับ บางคนสงสัยว่าบ้านใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอใครเคยมาร้านผมก็จะรู้ดีนะครับร้านผมมีอยู่มุมนึง แต่บ้านผมแม่งใหญ่เกินนะครับแต่ก่อนแม่ผมขายข้าวครับแล้วพอดีห้องที่เขาทำไว้ไม่ได้ใช้เนาะ นะครับที่แต่ก่อนไว้ เป็นห้องแอร์แต่ก็ไม่ได้ถ่ายห้องแอร์นะเพราะว่า ถ่ายแป๊บเดียวอ่ะไม่ได้นานก็ไม่เปิดเปลืองไฟนะครับพัดลมพอเปิดประตูเอาก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เกลียวตัวนี้ใส่ยากนิดนึงนะครับต้องขืนเขาหน่อยนี่ครับ เรียบร้อยยังไม่สุดด้วย นะถุงมือมันลื่น นะครับผมโอเคก็ใส่ไปไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ใส่สไลด์กลับเข้าไปเดี๋ยวผมใช้กระป๋องใหญ่ล้างนะครับและกระป๋องเล็กนั้นมันเป็นแบบอีกแบบหนึ่งผมว่าของ Ultra Force ก็ใช้ดีนะครับไม่ใช่ว่าผม คือง่ายๆคือเขาเป็นเซลล์แล้วกันมาขายนะครับผมมีได้กับร้านส่งเนาะนะครับก็ลอง test แล้วแหละว่าโอเคใช้ดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ลื่นเท่าจระบีขาวกับสูตรที่ผมกำลังคิดอยู่นะครับก็ถ้าใช้ล้างได้แต่ผมว่าแอบเปลืองนิดนึงแต่ก็ใช้ดีนะครับใช้ดี นะถือว่าเป็นสารหล่อลื่นที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็ส่งกับทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Army R601 Standard Version ตัวนี้ตัว1 Max นะครับ มาดูกันแก๊ส2 kg นะครับ วิธีการอัดแก๊ส
<coughs> ต่อไปสำหรับผู้เล่นมือใหม่ อย่าอ่านแบบนี้ เจอก็ยังเห็นอยู่ <laughs> ก็ยังมีอยู่เพราะเข้าใจได้เพราะบางคนอาจจะไม่ get ว่าบางร้านที่ซื้อมือหนึ่งไปนะครับเขาอาจจะไม่ได้แนะนำแบบเหมือนบางร้านเขาก็แนะนำบางร้านไม่แนะนำก็แล้วแต่นะครับอย่าอ่านแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ มันมีแต่ลมเข้าแล้วท่านจะยิงได้ประมาณ5นัดหรืออาจจะไม่ถึง มันก็จะหมดเพราะว่ามีแต่ลมไม่มีแก๊สแก๊สเปรียบเสมือนน้ำท่านลองเขย่ากระป๋องแก๊สดู มันเหมือนน้ำนะครับถ้าจะอัดแก๊สก็ทำแบบนี้อัดลงแบบนี้ กดค้างไว้ 6-10 วิโดยประมาณแล้วค่อยปล่อยแบบนี้ นะครับ มา ลูกที่วัดความแรงนะครับลูก 0.20 ลูกไซส์มาตรฐานที่เราใช้เล่นกันไม่ว่าจะลงสนามหรือ วัดความแรงจากโรงงานนะครับ มาต่อไปก็เทคความแม่นยำใช้ลูก 0.25 นะครับ มาเลยนะครับ มา ถ้าอันนี้ผมสาธิตให้ดูว่าถ้าเราเกิดเราแขวนสไลด์ไว้ถูกไหมถ้าเราแขวนสไลด์ปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะเอาสไลด์ลงนะครับในกรณีที่ลูกหมดสไลด์ค้างหรือเราบรรจุไปแล้วแล้วขณะลูกหมดให้ดึงกดปล่อยนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวคันแขวนสไลด์ย้ำมากนะครับอันนี้ทำให้ดูเห็นเลยนะครับเพื่อเป็นการ save ระบบทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียหายได้ไวขึ้นนะครับนะ แล้ว <coughs> มาดูความแรงกัน คันคอในวันนี้381 35 335 335 333นะครับ นัดแรกไม่นับแล้วกันนะฮะน่าจะเพี้ยนนะครับ นัดต่อไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ335ถึง33นะครับ33ถึง35ก็ประมาณ330นะครับไม่ถึง340นะครับประมาณ330นะมันปัดเศษลงมาเพราะว่ามันไม่เกิน นะครับ มัน330ถึง335นะครับผมโอเคต่อไปเราก็ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะได้ประมาณ15เมตรกับเจ้าตัว Army R601 Standard นะครับ ระยะ15เมตร ไปดูระยะ10เมตรดีกว่า โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะประมาณ10เมตรนะครับ 10 เมตรโอเคนะสำหรับเป้าใหญ่เป้าเล็กอาจจะมาความแม่น โอเคแม่ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเคยพูดไปนานแล้วแหละแต่อยากจะย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดบีบีกันใครไม่แม่นนะครับแบบสมมุติว่าถ้าเล่นมานานละแล้วเกิดมีอาการยิงไม่ค่อยแม่นนะครับหรือบางทีซื้อจากโรงงานนะครับก็ต้องแทงท่อก่อนทีหนึ่งนะครับผมทำไมถึงต้องแทงท่อเพราะว่าหนึ่งบางทีออกจากโรงงานก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในการขนส่งการอะไรอย่างเงี้ยบางทีการแพ็คของการอะไรในโรงงานบางทีเขามีฝุ่นเข้าไปจับตามท่อด้านในเราก็บางรุ่นครับเขามี แส้ทำความสะอาดให้ถ้าไม่มีนะครับก็ให้ใช้ เดี๋ยวผมสอนไม่รู้ตัวไหนเดี๋ยวผมลงคลิปเพราะว่าผมถ่ายพร้อมกับวันนี้เดี๋ยวอาจจะมีบางตัวที่สอนแล้วกันถ้าผมนึกออกเนี่ยถ้าผมไม่ลืม <laughs> นะครับนะเดี๋ยวอาจจะมีสอนในตัวที่ผม ช่วงต้นคลิปนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันถ่ายมาแล้วก็ไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> นะฮะอาจจะมีเดี๋ยวตัวไหนสอนผมสอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมอันดับต่อไปนะครับเราแม็กออกก่อนนะครับผมอันดับอย่างแรกเล่นเสร็จแล้วนะ safety สำคัญที่สุดนะครับเอาแม็กออกเช็คมีลูกคาไหมไม่มีโอเคแก๊สก็ไม่ต้องออกนะครับแก๊สรุ่นใหม่มีซิลิโคนในตัวนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนถ้ามันจะรั่วจะซึมก็ต่อเมื่อหมดอายุตามการใช้งานนะครับนะอันดับต่อไปดึงสไลด์ถอยหลังลง ดึงไม่ลงดึงกดปล่อยลั่นไกนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับการที่ผมมาใช้วิธีนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นการ save ตัวสไลด์ไม่ให้สึกร้าวไวนะครับถ้าโชคดีมันก็แค่สึกเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนแต่ตัวสไลด์ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยสึกสำหรับ191 Hi-Capa ตัวเนี้ยผมไม่เคยเห็นสึกเลยนะตัวคันแขวนสไลด์ มันเจอเหมือนก๊อกเลยเพราะว่าตัวนี้มันหนากว่าเจ้าตัวร่องสไลด์นะครับทางเดียวคือถ้ามันแหว่งนะครับก็คือเจาะไอ้รูเนี้ยผมต้องเคาะไอ้รูเนี้ยออก แล้วก็ตะไบแต่งร่องเพื่อให้มันคมขึ้นนะครับมันจะได้ไม่ ได้กลับมาใช้งานได้นะครับแต่มันก็จะแหว่งเข้าไปอีกนิดนึงอาจจะมีรอยถูนะครับก็ดีกว่าต้องเปลี่ยนสไลด์แล้วกันเนาะนะครับนั่นคือกรณีที่โชคดีถ้าโชคร้ายมันร้าวขึ้นมาก็ บันเทิงนะครับเปลี่ยนสไลด์ทีก็หลายตังค์นะยิงสไลด์ทารานเนี่ยผมบอกเลยว่า หายาก <laughs> นะครับนะโอเคประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือบอกว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้จะ ได้กดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้นะครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมสำหรับ บีบีกันนะครับนานๆล้างทำความสะอาดกันบ้างนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ